โอ้สื่อว่าเนาะก้มหน้ามอง
เสี่ยวพอมึงกันเนี่ยแหละ สบายดีทุกคนอุ้ย
แขนเข้าบ่จักสื่อว่า
ร้อย มาเขียบ มึงพี่น้องเครือบักบวบ สิเก็บไปแกงกิโลมาแรงนี่ล่ะ
มาจ้ามาจ้า
บักละลายหนึ่งป้ามึงแน่ ยังบ่ทันเป็นหมาพี่น้องสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
กูได้มาเหี่ยวเส้นนี่เราได้
พายสิมาเหี่ยว
ง่วงเลย
แต่งูน่ะ ขึ้นมาจากคุดจิหล่อพี่น้องจ้า
ทับเลยได้ไหมอะไรไหมเนี่ย
สบายดีพี่น้องมาจากคุดจิหล่อแล้วก็ใส่เข้าตู้เย็นไว้สิไปแกงมื้ออื่นเอ้ยมื้อแลง
นี่อันนี้กับแม่กำลังออก
ส่วนต้นนี่นะสิแกงหน่อไม้พี่น้องคืออยาก
ได้ปวกมางามมันมันได้
บ่เอาได้โตขึ้นสูงนะ
บ่ปวกมางามมันมันได้สิกิน
ลูกสาวดังไพ่ไว้แล้วก็หุงข้าวไว้พี่น้องสิกินตอนบ่ายๆเนาะตอนนี้ก็ สิข้าวสองโมงแล้วพี่น้องบ่เอาตัวน้อยมันนะเออเอาตัวสำนี่
เอาเอาไหมนี่
เออ ตัวน้อยตัวสั่นมันก็บ่เอาเลย
ว่าปวกมันงามมันจริงๆด้วย
ไปไปเอาไปไปเอาใส่ซ้ำมา เอาไม้ไล่นะบ่อยากเอามันไปได้ให้มันก้อนใหญ่ๆ
โอ้ หมด
สั่นออกติล่ะไปไปถิ่มใส่ซ้ำ
ก็หมดนี่
เอาน้ำลายนะใส่
เดี๋ยวมาเอาข้างนี้ก่อนนะแป๊บนึง
นี่เด้เด้นี่เออเอาโลด
นี่ไงฉันจะเอาตัวนี้แหละ
มันสิลามออกมานอก เออ
อุ้ยแม่หมด
ฮัก อู้ยหมูแดงไผ่พี่น้องมันถือตัวหน่อยได้ฮะ
มาซื้อ
จับวางเทิงหนะเออ
มันเราดีไง
ขอออกเอาเสียมนะขอออก
อีสังเกาะคือมา
ก็หน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ยตั้งว่าลายลีลอ ก็เดียวเป็นสิบเศร้าหน่อ ตัวอ่านต้นนี้คือบ้าสลอย นี่น่ะหน่อบักใหญ่หนึ่ง
มันใหญ่ในใจแม่มันน้อย
นั่นตัวนั้นน่ะ
เนี่ย
อืม ซับรถ ซับเทิงขึ้นอีก เออสั่นแหละ
เอาไป คันมือแล้ว
ใส่น้ำลายนั่น
เอาไว้ในมือจริงๆ รับนะ
ทางนี้บ่ได้มาเอาบอกเออมันขึ้นสูงมาแล้ว นี่เป็นน้องดอนที่แม่เทนเห็นแสง ใกล้ๆกับเทียงเฮาเนาะเฮาก็นอนในเทียงพี่น้อง กับมัน ผัวอีเมซอนเห็นน่ะ อยู่ในต้นเสือกหัน แต่ว่าแต่มันบ้าหมาเนาะ มันปัดแม่เทนกับผัวบ้ายังสะ เห็นตอนสี่โมงปัดเฮาปัดบ้ายังสะ เฮาก็ยังเห็นเนาะตอนห้าหกทุ่มพี่น้อง พอที่แท็กก็เห็นอีกบัดนี้ ออกอาละวาด สั่งเพิ่นเพิ่นก็อยู่แต่เพิ่น <laughs> เฮาก็อยู่แต่เฮา
เอาไหมเนี่ย
ป้า เบิ่งเบิ่งอีละ
อ้าวเป็นปีจัง เป็นปีจังวะ
เบิ่งเอาออกดูหัวเข่านะ ป้าหน่อไม้นะ
ฮะมาผัดอะแฮกอะแฮก เบิ่งลูกชายละอันนี้ มาผัดอะแฮกอะแฮกเลย มาเบิ่งดูหน่อไม้นี่
ฮักเอา
เดี๋ยวนี้อายุ
บ่เอามันสั่นอะไรก็บ่เอา อืมเออ นี่
ไม่ต้องใส่อันนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาสามถ้วยหนึ่งพี่น้องแกงบ่หลาย
เดี๋ยวดูก่อน นี่แม่ทั้งในนี่ทั้งข้างนี่
หลายอีหลี
เอาอยู่ซ้ำตัวนี้นะเอาอยู่
อืมเอาเลยละ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยกอเดียวเป็นหาหกสิบ
ตัวนี้มันหนา
หาหกสิบหน่อ
โอ้ยมันกว่าหา
เอาเลยแหละ กว่าหาหกสิบพี่น้องเอ้ย
อ๋ออ๋อ เจ็บจี๊ดเลย ถ้าสบายดีปะลุงแหละ
อืม
สบายดีปะลุง
สับหน่อไม้ในกอ นะพี่น้องบ่ได้เอาเบิดได้นี่นะ
มันปัก มันปักน้ำเฮา
หน่อไม้ไหลเอาสามหน่อพี่น้องเอ้ย เกินต้าน ยังเต็มกออยู่คือเก่า บางหงก็หน่วยใหญ่เตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย อยู่พี่แห่งดก เดี๋ยวรอแซ่บนำกันพี่น้องบ่ระยะห่างเนาะ รอแซ่บนำกัน ผู้ดกอะไรพี่น้องเอ้ย ดกแห้งผู้ต้นนะคะ
ตัวนี้นะงัวกินเบิดแล้ว
อืม อันนี้เพิ่นเป็นมะฮุงผู้ อู
มาหุงผูได้นั่นน่ะปลาลูกมันออก
้ หัวกินเบิดเลย
ลูก มันออกลูก
เอารถเอาไว้กับงัวกิน หวงของเนาะ งัวมาแหนจับ หน่อไม้ซองกอพี่น้อง แต่ว่าซองกอน่ะบงหวานเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหน่อไม้อันไหลนะก็สามหน่อพี่น้อง พอกันตอนแสบตอนกินเด้อจ้า ฮ้อน เย็นต้มข้าวเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วก็เย็นน้ำ ก็มาตำข้าวเบื่อล้างเห็ดใส่ เห็ดย่างกับเห็ดอันพ่อเพิ่นเข้าป่า พ่อเพิ่นก็ไปหาเห็ดนำเพิ่นได้เด้มีแต่ซินกับมันมีแต่เคยหลากกับของเท่นแหละได้นะ ถ้ามาขี้ข้านอยู่เฮือนยังว่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ไปหาอยู่หักบ่ได้ นี่ กระถินไปเก็บจากไหหน้าสดๆพี่น้อง รอแซ่บนำกัน เบิ่งใกล้ๆดูล่ะ เอาก่อนเลยได้โทรศัพท์สิอันนั้นโอเค พ่อกับ ไปจับคนพี่น้อง พ่อบ้านโทรมาไปจับคนตามเคย
เพลงเลย
บ้านหน่อยพักหวย ไปจับคน เข้าคุก คนบ้านน้อยผักหวยพี่น้องบ่แม่นบ้านบ้านนาโมงบ้านนาโมงแหละแต่อยู่ผักหวย โอ้ยเจคนสวนมาใจวะ
เราไปคุมื้อใดเราไปส่งของบ่จัก
พ่อบ้านโทรมาให้ แจ้งพ่อแม่แจ้งจับอะไรพี่น้องลูกแบบเห็ดอีเลเกนังอะไรลูกบดีเนาะ ไปเราแซ่บมากันแล้วนะพี่น้องหิว จนสามโมงตีกแรงถึงถึงฮะก็กินข้าวเที่ยง มามาพี่น้องเห็ดพอกับผ้าตาบอดดอกเดียวเก็บมา อันนี้มักลิ้มไหม้เผาพี่น้อง แซ่บๆอันนั้นสิ้น ต้มกระดูกแต่เมื่อนะ อันนี้ยำปลากระป๋องออกมาแต่ใส่บาตรแล้วยำกินพี่น้องเลย หิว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  หิวตาลาย
มามาพี่น้อง
อ้าลูกชายก็ได้ ลูกไผ่กับลูกชายก็กินแกงหน่อไม้คือกันอยู่ฝั่งไทยเนาะ
อืมก็
เด้อเด้อ
หอมเลย
เอ็น เออ
มาจะเขา
ไผสิแกงกับกูนี่ตัว เสร็จมาทำอยู่ไผแกง อีร้อยบ่สิแกง
เขาบ่อยากจะเกลืองบ่ ลิ้นไหม
เอาถอยไปอีกดูเตียงกวางอยู่ งับไป หิวหิวหิว ไปขุดจิหล่อมากินแกงหน่อไม้ค่ะผู้ชมเอ้ย กูอยู่นี่มึงจะปิ่นไปไหน ขางเขาที่
ไปมา สีฟ้า
เจ้ดำ
เอออีดำ <laughs> เอามาที่เขามากินอร่อย
แล้วคนบ้าเหรอ
นับนับ ดี จะมาปีหลัง อ๋อคนจะป้าเขานั้น
นั่งรถนั่งรถเดี๋ยวพามาอย่างเงี้ย มามาพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อฮักกระสด งานว่ามันจะเย็น
ก็มาแต่ อันนะพี่น้อง เจ้าอาบจับ
อืม อันนี้คือ ของเล่นไม้พี่น้อง กินบางเล่นไม้มึงดู
มันพลาด
ขึ้นไปน้ำเย็นเลยลูก
อืม
อืม
จะเอามานำยังบ่ บ่ จะเอามานำยัง อันนี้อ่ะ
อืม
คมอำลำ
ตามโตมาเมื่อวานเนี่ยอ๋อเข้ามาไม่ตัด
มามามา
สั้น
ลองตัวผัดบ่ซื้อ
เนาะ
ยังก็เห็น
ให้มันตัด สบายดีพี่น้องเอา
ลองตัวผัดบ่ซื้อ
ข้าวเวียนเอาไปให้เขาเบิด จะขอไปกินมากหรือไม่
ก็คงบ่ได้หมัก
ตัว
นั่งเทศอาทิตย์นี่แหละ
มามา
อืมเอาหมอมาลูก
น้ำลอย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
คุณให้แค่
ง่วงบ่ได้นะ
อืมว่าทำต้องข้าวต้มกินแต่เมื่อ ดูกูเผามาหรือไม่
หอมมันลอย
อย่ามาแตะมันนะ
เอาอยู่ค่ะ หืม
กินแล้วก็ป่นมันได้นะ
ต้องขายเพิ่ม เอาเรือดำ
เอาเงินกินข้าวอยู่วัดเด้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อน สีดอก
กินข้าวอยู่วัด
ผัดชิ้นพอได้เฮ็ดละโงกตั้งว่าสิบเก้าดอก
ไหนเฮ็ดสี่ดอก
ไปมันเบิดดอก
ก็เห็นแล้วสีหนาวนะก็ลงไปบ่ทันเพิ่น
อีลอยไปเก็บผักกะแยงหน่อยเดียวมันเน่าเก็บมาแต่บ้าน
มันเน่าเลยละของแน่ละมัน
ล่างแล้วกูกะเสด็จน้ำยังเอาเขา
มึงทำบอกทำกู
มันก็
แง่ มาล่างกันบนเน่า
อืม
ลง ลงมาปุ๊บก็ได้ปั๊บที่เพิ่นว่าเว้ากันกับลุงเพิ่น
เจ้าพนักยินได้ไหน
เนาะข้อยก็ไปบ่ทันเขา ของบ่ได้เด้นี่เขาลงไปนั่นนี่
เอ้าเฮ้ยกูมาหอดนะมึงมาแล้วแต่บ้านนะยัง
ออกไปก็ได้เว้ย
เออกูมาหอดเขาก็เขาก็เขาก็ไป
ออกไปได้หัวโรงเรียนน่ะ
เอาความหัวนั่นแหละ
มากินข้าวเที่ยงเลย
เออ
อืม
พอประไก่ได้ไปล่ะ
ไปไงครับ
เมื่อบาน
เอาเห็นละ ไอ้มึงสื่อบางอย่างมันออกบ่
นี่ละโง่
อืม เห็นหนักหมกฤดเอามาจ้องกระจา ทั้งหมดเข้าไป
น้ำมันกะลิ
อืม
อืมมาไปแพงอ่ะ
อืม
กูแหบไปทางมันคายอ่ะ
มึงค่าอะไรจ้ะ
จับมือครับ
เอา เฮ้ยวันจะมาไปหาหัวเนาะ
อืม
กูยำ
โอ้ยไปกว่าหน้าลุงนุก
โอ้ยไปกันหาลุงนกสองเคยมาพอแห้ง
เนาะไปแล้ว
โอ้ประธานทหารพม่าครับ
จังว่า ทหารพม่าไปแล้วก็เห็นแต่คนเนาะ
อืม
ทหารพม่าตื่นคน
ฮ่าฮ่า
ห่วย ลุงลุงกับน้องเคยว่าห่วยก็เจอแต่คนแล้วป่าคนเนาะ แต่มันลุงเท่นจับแขนนี่ก็มันมีแล้วนะมันก็จะจอย ทหารพม่า
เนาะพม่าไอ้ของพม่า อืมก็รับก็รับ
มามา
ไป
มามาจะจับคน
แค่นั้นแหละ
บิน
อืม
เอื้อยน้อง น้องอ้าย
เออกูเห็นกูกูจะว่ามึงอยากลองใจประเทศกูกูจะว่ากูลืมนี่นะกูว่ากูจะพูด
ก็ไม่แทนใหญ่ มันไปกับไผเนี่ยกับลูกมันบ่ใครนะ
ไปผู้เดียว
อืม เอ้า
คือบุกล้าใครเขา นอนท้องนะ
กูยำปลากระป๋องกูออกมาจากวัดครับ
ร้าน ร้านเคยกำลังกันกำลังแบบหล่อน้ำหน้าอยู่บ่พวกนั้นนะ เขาชิ้นน่ะ
จักเอ็งขวมก่อนเลยเอ็งเอาหัวเอ็งขวมนะ
อยู่ในห้องร้านเคยมาร้านเคยได้จังดอก
เอ็งขวมก่อนแล้ว
กินเด้อยังเครื่องหมองได้ ตักมาเย็นหน่อย ชับเอาช้องก่อ ก่อนนี่กับก่อนน่ะ
แต่มันมัน
<laughs> นอนไปนอนมาคืออยาก เขาเที่ยงมาให้กิน
คันดองละลายเลย
คือบ่ทางโป่งมันยังคืออยากเนาะ
คืออยากเขาเที่ยงจน
เอ้ยมันมางานโต้น้ำมือนะ เมื่อเก็บบ่มันจึงเบิด
จนตีกองแรงพี่น้องเอ้ยตอนนี้อะ
มาเขียบนะ อ้าว
กูจะเอาไปจิได้ซีจะเถื่อ
เขาจะออกมาอยู่หน้าปะ
ไปก็ออกมาอยู่หน้า
เอ้ยมาแต่เฮือนมาใหญ่พานมื้อน่ะ เห็นมันหล่นหน่วยนึงเนาะมันสุกแฮงอืม
มันชุกแล้วจะบอก อ้าว
เมื่อเมื่อเช้ายังบ่ได้แงน
มือ มือเองว่ามื้อนั่นน่ะไก่เอ้ยมันเขียบสุกแล้วเด้อนั่นน่ะ มันตกลงหน่วยนึง
ถึงไม่รู้ เดี๋ยวไปเอาหมอปะ
กูข้างจอดรถได้ป่ะเห็นอยู่สามสี่หน่วยกำลังสิสี่สิตีกันเลย
โอ้ยคำมันหล่นจนมันนอนเขาแล้ว
อืมพวกยางลงทาง
วันนี้คอยกับบริเบิ้งได้แต่ว่ามัน
ไปย่อหมอมาปะลูกใส่กระตักกระถั่วออกมา
บ่มีบ่มีบ่มี
อืมบ่ได้แงนจะเถื่อ
เขาเรียกมึงมื้อเช้านี่บ่มีซะ เอาแล้ว
บอกแต่แม่เฒ่าตั้งแล้วแม่เฒ่าเอ้ยมาเกี่ยวมาเป็นดกเด้อมันอยู่ในสายดำ อยู่ในหัวนี่แหละโอ้ยกูบ่ได้กินดอกล่ะ
โอ้ ไม่อยากตั้งนอนในปีเห็นหยัง
เอา
ตาก็บ่ดีจะไปเห็นหยัง
อืม
คันใดก็สั้นๆนะมันเหงอะลงเอง
มีสองคนเหมือนมือ บอกเงินบ่เห็นมัน
มันมีหลายบักจ้าฮะ เลี้ยงไม้อีกอะ
อืม
บักสั้นด่ามา
อืม มันคือบุ มันคือ คือบัวเถาใหญ่แท้ว่าหนาก็ได้ อีด้า
บักด้า
บักด้าบ่
คือภาษาใหญ่ปะ
เออ
ได้แล้วนะ
สั้น
บักจันคือบัวเถาใหญ่มันได้ปะ
มัน
งานน้อยๆเจ้าน้อยๆปล่อยลูก เอามามันจะบวชโทรศัพท์
จับอีหลี
เอามัน
เอาแม่ข้ากล่องจะจะเอามันออกตอนไหน
เอาฟ้าคือบ่จะเอาสักเขา
ง่ายเลยแล้ว
ออกมา
อืม
กินแล้วก็ขวบมา
นี่ก็กินกับไอ้ปนปน
เดี๋ยว
ปนกบน้อยเองกินข้าวเจ้าเกี่ยวแล้ว
บ่ได้เอาเขาเข้าไป
ใส่มาสมบ่
พี่ อืมจะพี่ยัง
บอกไม่ได้นำมาฉุมาทุบมันลงไปเอา
งูไปเป็นทำไมสวมเก่าแม่ไม่นะคุณคานลงไป
กูประกล้าสกินเลยปื้อกินแล้วออกทางเก่าเลย
น่ะนี่
เอาอยู่บ่ไผสิเอา
มาเย็นมากินหน่อย
บ่อยากเสี่ยวนะอยากสม
กินแต่ผัดออกทางเก่าอีแม่นะ
นำ ไม่อยากสมสมบ่อยากเสี่ยว
คือบอกเอาปลาแดกปลาซิวน่ะมาใส่แกง
อืมอืมกลมขี่เดียว
คือคมคมเองกินอันไหนละเฮ้ย
แม่มินมาแป้ง
เอามาเจ้าลูกน้ำเย็นน่ะละ
ยายมินมาแป้งเฮ็ดเทื่อหนึ่งยังบ่เป็นยังบ่กินบ่เป็นอีก แม่มินแก่เมื่อยอีก ปลาแดกปลาซิวจังน่ะ
อีใหญ่ไปใส่กระเบื้องเบิ่งมากิน
มันไปหาเฮ็ดอีกจังน่ะ
ค่ะ
หนูมง ไก่ดาว
อืมโห
อืม
เขาไปจักโคบ่ไปแล้ว มันก็บ่ส่วนกูเนาะใจเหงา
อ้าจับบ่จักเฮาไปหาเห็ดปวกปีนั่นน่ะนะเฮ้ย
อืม
งมหมดไปนะ เขา
งมเท้าไปหาแหล้ว
หน้าเขาบาดาสนะเนี่ยว่าเขาจะหูจักโค มัน
ไปลงเด้อ
ไปกับลูกอีมินนะเว้ย
มันบ่มีกัน
ไป
ไปกับลูกมิ
คน
หน้า
นตอนนั้นน่ะ
บ่มีคนเจ้าของบ่กล้าไปพี่น้องทางนั้น ลง
หน้าในหน้าน่ะลงไหนอย่าไป
คันลงก็สิถามคนแถวนั้นแหละเฮ้ยคนเป็นกองพัน
อืม ผู้มือนี่มันบ่อยากลงเลยมันมีแต่หัว
อืม
เข้าไปมันก็ข้านหัวข้าน รีบ
คือมาฝ่ายเก้าคน ตะกี้
ไปกับไอ้เต้มันมีตอนนั้นน่ะ
ยังลง
ไปเพาะมัน
อืมไอ้เต้กับลูก
หมู่เฮาสิมา
อืม มันมากบ่ ไม่เจอหรอก
ไปมา
สงสัย
มาจ้ะ
อยู่กับลูก
ไปยัง
ไม่ได้พูด
ไม่ว่าหากับไปมันไหนคือมาไว้ค่ะ
น่ะ ไปจะเจอหนวดวะ
พาจังหวัดสี่คนลูกมิน
อืมแม่นบ่
ชวนชวนบ่ไก่แหล้ว
อืมแม่นอันดี
ว่ามันไกลลูก
แม่ว่าโอ้ยหาก็มาแต่พุทกิโล มันไปห้องขับบ่แถวนั่นน่ะ
อืม
แขกไม่ไม่ไม่
ได้อยู่บ่ ร่อย
บ่กิน
อืมวันศิลถือวันประหารพอดีเลย
อืม ไม่ไป
เป็นหายพรเต็มๆนะ
ก็จะก็จะทำยังไง มัน ก็ไปขอพรนะขอมันนี่
กูเลยว่าลูกมึงน่ะ จะนำไปขอพ่อจะนำไปจิอุตาตัวเองอีก
อืม แล้วมันเหมือนไปกับฮิปหมดเนี่ย
หิบนั่นจิอุตาดำหิบนั่นจิอุตา
ไปกับไปกับปิง
บ่ใกล้ก็ไปบ่น่ะ
เหมือนเหมือนไปมัน
อย่าละพี่น้อง ก็ใช้ผ้านะ
ผ่านอยู่มอง
มาหนัง
เฮ็ดกินพุ่นละ
ผ้าเนี่ยมาให้แม่เนี่ย
พอได้อ่ะ
น้องบุรีอย่างแรกช่วงตาบ่เฮ้ย
เพื่อจะตกกับไปก็ไปสู่เขาตั้งแต่
อืม มันมีอยู่เพื่อนมันนี่นะ
อยู่แล้วเห็นมันดำหน้าอยู่ เห็นบัตรผูกุน ถามมัน
อืมไปมาเงินกูจะสู้กูเด้อจะบอกมัน
ไปไปแต่ตีสะ
บ่ได้เพชรบักลิก
เฮ้ยไปแต่ตีสามผู้
อืม อืม
แต่น้ำมันจะนั่งแล้วมันจะมีน้ำ
แบบจะเป็นแซงมั้ง
ขนาดตีสี่ยังเห็นบ่
อืม
เป็นยังกันตีสาม
เฮ้ยเห็นแชงมึงกะ เอาสินข้องข้อแล้วก็ไหล
ก็แล้วว่าก้มขาลงนั่นแหละนี่บอก แบบเป๋มันบริยานถูกยันคนเนาะ
โอ้ยมันแก่เลย
อืม
กระท่วงทะเลมาหาบ่
อืม คือว่าอีเอื้อมันจะถอดหัว
มันถอดแต่หัวมาบานโมงบ่ประตูมันอยู่บานอาจารย์
อืม อืม
ขึ้นมันย้อนอยู่สิบ่
นอนอยู่จุ
อืมมันคือบ่ย่านค่ะ
มันกำลัง มันกำลังสีขาว
เหี้ยมันนอนอยู่จุผัดแซงออกตั้งหน้าที่ล่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้
ที่สาม
ไปเลย
ตีสี่นะ
ฮะ
ไปเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
บอกเมื่อคืนนี้